ยิงมา ยิงนี่ยิงมายิงมายังไงยังไง มาหลบสับแม็ก ยิง
ไงครับจังหวะนี้เออ
ยังไงยังไง โลโลยิง
คนตึง
ยิงโล ไปหนึ่งยังนี้ยังนี้สวยมาก
ไม่ได้ตึงครับไม่ได้ตึง
มาอีกข้างข้างกัน
นี่ครับนี่ครับไม่ได้ตึงครับไม่ได้ตึงครับมาครับด้านขวายังไงเขาจะทำยังไงครับ
มาแล้วมาแล้ว
ขวาสองตัว
ยิงไม่ตายยิงไม่ตายแต่เจ็บมากครับสับแม็ก
เอาละครับ
สับแม็ก
เอาแล้วเขาจะทำยังไง
เจ็บตายแต่ตายสองโอ้ยังไงครับยังไงครับขวามา โอ้โหหมดตี้ครับโอ้โห
Awesome. Awesome. Watch out!
ไม่มันนั้นด้วย
Watch out!
มันน็อก เออหลังหลังหลัง ตายหนึ่งตัว เออตัวนั่นแหละที่ ตาย โคตรเจ็บเลย จะได้จะยิงมันไม่ลง
Awesome.
เอาแพ้ละกันเนาะ